สวัสดีครับ รายงานการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ Obec Award ประจำปี 2565 ถึง 2566 ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ของนายอรรถพล จารุแพทย์ ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนปทุมวิทยากร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต1ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน กระผมได้นำเอาจุดเด่นของโรงเรียน ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรม เข้ามาบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอน ซึ่งโรงเรียนปทุมวิทยากร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีจำนวนนักเรียนกว่า 1,732 คน นักเรียนส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่มีฐานะปานกลางถึงยากจน พ่อแม่หย่าร้าง อาศัยอยู่กับผู้สูงอายุ ซึ่งทำให้นักเรียนอาจไม่ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ ผมจึงมีแนวคิดในการพัฒนาคุณธรรม ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอน จึงเกิดนวัตกรรม MR3 โมเดล เพลงคุณธรรมสู่ความสำเร็จขึ้น ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม MR3 โมเดล ได้นำเอาทฤษฎีวงจรคุณภาพ PDCA มาใช้ในการพัฒนานักเรียน MR ย่อมาจาก Melody Moral of Realistic เพลงคุณธรรมสู่ความสำเร็จ ซึ่งประกอบไปด้วย M1 Music Music เป็นกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งพัฒนาทั้งด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ จิตใจ การสื่อสารและสติปัญญา โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางเรียนรู้ Active Learning ซึ่งประกอบไปด้วย 5 กิจกรรม 1. กิจกรรมดนตรีบำบัด จุดประสงค์ของการจัดกิจกรรม เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจใฝ่รู้ และเตรียมความพร้อมและพื้นฐานความรู้เพื่อใช้ในกิจกรรมการทำสมาธิ ด้วยเพลงคุณธรรม การจัดกิจกรรมโดยครูผู้สอนเล่นเครื่องดนตรี หรือเปิดเพลง พร้อมกับเสียงของธรรมชาติ เพื่อสร้างบรรยากาศ 2. กิจกรรมตัวโน้ตหรรษา จุดประสงค์ของการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ชื่อและสัญลักษณ์ของตัวโน้ต และเขียนตัวโน้ตได้คล่อง เพื่อบันทึกและถ่ายทอดบทเพลงลงในบรรทัด 5 เส้น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากของจริง ประสบการณ์ตรง 3. กิจกรรมร้องเล่นเต้นรำจุดประสงค์ของการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญต่อพัฒนาการของนักเรียน เพราะนักเรียนได้ใช้ร่างกายเป็นสื่อกลางในการแสดงออกทางอารมณ์ และความคิดสร้างสรรค์ตามจังหวะ 4. กิจกรรมภาคเพียรและฝึกฝน จุดประสงค์การจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนฝึกฝนจนเกิดทักษะ ความชำนาญการฝึกปฏิบัติ การปฏิบัติเครื่องดนตรีแต่ละชนิด ไม่ว่าจะชนิดไหน ต้องใช้เวลาและความอดทนเป็นอย่างมากในการฝึกฝน การปฏิบัติเครื่องดนตรีแต่ละชนิด ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีทางลัด หรือจะสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว เพราะเป็นทักษะที่ต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างสูงในการพัฒนา เพื่อให้ร่างกายสัมพันธ์กับความคิด ความเข้าใจและอารมณ์ และฝึกการถ่ายทอดออกมาในรูปแบบดนตรี 5. กิจกรรมส่งต่อความสุข จุดประสงค์ของการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนได้เล่น ความฉลาดที่เกิดจากการเล่น เกิดจากความเชื่อที่ว่า การเล่นพัฒนาความสามารถของนักเรียนหลายๆด้าน ด้านร่างกาย ความเฉลียวฉลาด ความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์และสังคม ส่งเสริมพัฒนาการด้านสมอง M2 ย่อมาจาก moral แปลว่าคุณธรรม อบรม สั่งสอน ขัดเกลา โรงเรียนปทุมวิทยากรได้ยึดหลักไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งนำมาจัดทำเป็นหลักสูตรพุทธธรรมความดี ทำดีวิถีปทุม โดยกับผมได้นำเอานวัตกรรมของโรงเรียนทำดีวิถีปทุม มาบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนของผม ซึ่งหลักสูตรทำดีวิถีปทุมจะเป็นการหล่อหลอมบ่มเพาะความดีให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ในกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อการช่วยเหลือนักเรียน ที่มีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ แล้วนำเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และครอบครัวของนักเรียน หรือการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับนักเรียนได้มีทักษะชีวิต M3 ย่อมาจาก Meditation แปลว่าการเสริมสร้างสมาธิ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกฝนการฝึกสมาธิ เพื่อให้งานมีความประสบผลสำเร็จ ความสำเร็จของการจัดการเรียนการสอน ส่งผลประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนโดยตรง ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข จากการเรียนรู้ส่งเสริมให้นักเรียนมีความฉลาดทั้ง 6 ด้านเพิ่มขึ้น การพัฒนาการทางสมองและสติปัญญา IQ ด้านความฉลาดทางอารมณ์ EQ ด้านความฉลาดทางสังคม MQ ด้านความฉลาดในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ CQ ความฉลาดในการฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค AQ และความฉลาดที่เกิดจากการเล่น PQ ปัจจุบันโรงเรียนปทุมวิทยากร มีนักเรียนในวงโยธวาทิตจำนวน 30-40 คน มีวงดนตรีลูกทุ่งขนาดใหญ่เทียบเท่าโรงเรียนชั้นนำของจังหวัด และยังส่งผลให้ผมในฐานะครูผู้สอนได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับประเทศ และรางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Awards รางวัลครูต้นแบบบูรณาการทักษะชีวิต รางวัลครูดีในดวงใจ ขอขอบคุณครับ